สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเลขเด็ดวันนี้นะคะ ก็กับแนวทางนะคะ มาชมแนวทางนิเคอิบ่ายนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนิเคอิบ่ายนะคะ จะมีแต่นิเคอิบ่ายเท่านั้นนะคะ รอบเช้าไม่ได้ลงนะคะ ลงแต่รอบบ่ายนะคะ ก็ให้เด่นเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ สำหรับงวดวันที่ 20 เดือน 5 ปี 64 นะคะ ให้เด่น 6 นะคะ รูด 6 วิ่ง 6 นะคะ นิเคอิบ่ายนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะสำหรับนิเคอิบ่ายนะคะ เด่น 6 รูด 6 วิ่ง 6 นะจ๊ะ ก็ ตัวที่เจาะให้ก็จะมี 62 63 64 นะคะ 65 66 67 นะคะ ก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้จ้า สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ